สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงต้นพริก ทำยังไงให้พริกของเราลำต้นแข็งแรง ติดดอกผลดก บางครั้งติดดอกดอกร่วง ไม่ติดผลเลย วันนี้ยายปังก็จะมาบำรุงให้กับต้นพริกของเรานะคะ ติดดอกติดผลทำให้ลูกดกด้วยค่ะ ที่ยายปังใช้บำรุงต้นพริกนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าว ส่วนน้ำซาวข้าวนี้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ บำรุงต้นพริกให้เขียวงามต้นแข็งแรง ติดดอกติดผล น้ำซาวข้าว ห้า ลิตร เราจะใช้ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต หนึ่งช้อนโต๊ะ เร่งดอกเร่งผล เราก็เอาใส่ลงไปในน้ำซาวข้าว เราก็คนผงชูรสให้ละลายให้ดี เราก็จะไปรดกับต้นพริกของเราได้เลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่ก่อนเขามีแต่ใบค่ะ ไม่มีดอกเลย แล้วดอกก็ไม่ติดด้วยนะคะ พอมีดอกก็ร่วงค่ะ ยายปังก็ใช้ผงชูรสดูนะคะ ตอนนี้กำลังติดดอกแล้วก็ลูกดกด้วย บำรุงง่ายๆนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักเนาะ ใช้รดได้ทันทีเลย เห็นไหมคะ กำลังติดผลเลยค่ะ มีดอกอีกเนาะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยสูตรนี้ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเช่นกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ ลองทำใช้ดูบำรุงต้นพริกให้ติดดอกติดผล คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ